ใช่สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดไข่เซอร์ไพรส์กันนี่เรามีไข่เซอร์ไพรส์ลูกเล็กด้วยนี่เห็นไหมครับ น้องๆอ่ะพร้อมกันหรือยัง วันนี้เรามีตัวอะไรบ้างเอ้ยมีรถแมคโครมาด้วย ดูสิหืมรถแมคโคร อืมอันนี้ทำอะไรได้ครับเนี่ย ตักดินได้เหรอโหดูสิตักดินเนี่ยเต็มไปหมดเลย
นี่และมีอันนี้ด้วย
อ๋อที่บังคับเหรอโห นี่ตักดินต้องตักใส่ตรงนี้ ใช่ไหมอืม สิอ๋อ มีทั้งรถดำมีทั้งรถตักดินเลยดูสิโอ้ยแล้วพี่วัวมันเป็นอย่างนั้นนะพี่วัวทำอะไรได้เนี่ยอันนี้
วัวเดินได้
วัวเดินได้เหรอไหน นี่ ไป เฮ้ยวัววิ่งเร็วจังเลย กำลังวิ่งไปหาเพื่อนๆครับมาจะไปชวนเพื่อนๆไปเปิดไข่เซอร์ไพรส์กันนี่ นี่พี่ควายก็วิ่งได้นะครับ อืม นี่ มาดูพี่พี่ควายวิ่งพี่ควายวิ่ง เอ้ยได้แล้วอย่าเบาๆเบาๆเบาๆโหเบาๆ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 ค่อยๆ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 เปิด อ้าวอ่าพอโหไข่เซอร์ไพรส์มาแล้ว โอ้ได้รถสีเขียวด้วยนะครับ อันนี้รถไอรอนแมนหนูดูสิน่าปิดปิดควายสิปิดควาย อันนี้อันนี้รถอะไรบูคาตี้นะครับบูคาตี้นะรถเร็วที่สุดในโลก
คาตี้
นี่รถสไปเดอร์แมนโห
รถสบายแรง
นี่รถ
หน้าไป
อเมริกากัปตันอเมริกาโหหมดหมดแล้วนี่อันนี้คันหนึ่งสไปเดอร์แมนนี่สไปเดอร์แมนนี่อันนี้ก็คือวัวทองคำนะครับนะวัวทองคำวิ่งได้ไหม
ว่าข้ามข้ามเหรอ
ใช่วัวทองคำ
ข้าม
นี่แล้วนี่ก็ไดไดโนเสาร์นี่ให้น้องดูเนี่ยมีมีเสียงด้วยไหม
อย่าเพิ่งอยาก
อ่า ปิดปิดก่อนนี่
ป๊าป๊า
แล้วตัวนี้ก็พันธุ์
แต่ฟ้าหน้าจะมาเร็วๆนี้
ไทรเซราทอปนะครับนี่
เฮ้ย
อ่าโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับนี่เดี๋ยวมารีวิวให้ครบวันหน้านะครับ
นี่
บ๊ายบายฝากกดติดตามด้วยนะครับ น้องๆทุกคน